ใช้ keyword ตัวเดิมนี่แหละค่ะ ลองค้นดูว่า keyword ตัวเนี้ยนะคะ มันเป็นงานของเรานี่แหละ จะสามารถตีพิมพ์ได้ในวารสารชื่ออะไรได้บ้างนะคะ ก็จะปรากฏมาทั้งหมด เก้า นะคะ ได้ผลลัพธ์ เก้า paper นะคะ สมมุติว่าเราอยากส่งราชาวดีสารแล้วกันนะคะ เราก็เอาชื่อนี้นะคะ ไปเช็คกับตัวผลการประเมินนะคะ ผลการประเมิน ก็ปรากฏขึ้นมาว่า อ่า journal ชื่อราชาวดีสาร อยู่ในกลุ่ม tier สอง อันนี้ก็สามารถที่จะกำหนดส่งได้นะคะ จากนั้นนะคะ มาเช็คตามชื่อวารสารนี้ได้เลย อ่ะ เราเข้าตัวนี้ได้เลยค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ ก็มาดูในส่วนของที่เป็นข้อมูลของวารสารนะคะ ก็คือเกี่ยวกับวารสาร คลิกเข้ามาค่ะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าวารสารราชาวดีสารนะคะ รับบทความที่มีเนื้อหาทางด้านไหนนะคะ สโคปอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บทความที่เขาตีพิมพ์เนี้ยจะเป็นบทความแบบไหน แล้วกำหนดออก เขากำหนดออกปีหนึ่งกี่ฉบับนะคะ แล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายมีไหมนะคะ อันนี้ก็สามารถทางวารสารบางส่วนใหญ่ของไทยเขาก็จะบอกเลยว่ามีค่าตีพิมพ์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย บาง journal ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายก็มีนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องดูต่อมา เรารู้แล้วว่ากำหนดออกหนึ่งปีมีสองฉบับ ตอนนี้เราอยากรู้ว่าในหนึ่งฉบับของเขาเนี่ยมีบทความมีบทความกี่เรื่อง เราก็ต้องไปดูที่จะดูฉบับปัจจุบันก็ได้หรือย้อนหลังก็ได้นะคะ ก็มาที่เมนูนี้เนาะ ก็มาดูว่าแต่ละฉบับเนี่ยเขาออกกี่เรื่อง อันนี้อาจจะต้องนับเอานะคะว่ามีทั้งหมดอาอาจจะสิบเรื่อง มีทั้งบทความวิชาการแล้วก็บทความวิจัยนะคะ บทความวิจัย ถ้าเราเป็นบทความวิจัยเราก็มาดูว่าเขาออกกี่เรื่องอ่ะอันนี้น่าจะประมาณสิบเรื่องนี้นะคะ ตรงนี้ก็หนึ่งปีก็อาจจะเป็นยี่สิบเรื่องนะคะ ถ้าเราส่งระยะเวลาในการพิจารณาเขาของเขาแล้วก็จะอยู่ ฉบับที่หนึ่งหรือที่สองอันนี้ก็ เรามานั่งคำนวณเองนะคะ คำนวณระยะเวลางานที่เราจะส่งตีพิมพ์แล้ว ระยะเวลาที่เขาจะตอบออกใบตอบรับให้เรานะคะตรงนี้นะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ในส่วนของการคัดเลือกวารสารตีพิมพ์